เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาบอกเทคนิคนะครับอ่ะเรียกได้ว่าเป็น เทคนิคที่ Q Channel ใช้นะครับผมในส่วนของการไต่ Division นะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ขึ้นนะอันนี้นะครับส่วนคนไหนที่ขึ้นแล้วก็ดูเป็นแบบความสนุกสนานก็ได้นะครับอ่ะอันดับแรกนะครับคือการไต่ Division นะครับเราต้องชนะนะครับ ชนะห่างกับแพ้เนี่ยประมาณยี่สิบนัดนะครับผมอ่ะก็คือ ต้องชนะห่างกันให้ได้ยี่สิบนัดนะครับถึงจะขึ้น D หนึ่ง ได้นะครับซึ่ง New Channel ก็ขึ้นเมื่อวานนะทุกคนก็ ขึ้นช่วงดึกๆนะครับผมก็ เล่นอยู่หลายนัดอยู่นะครับผมกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมอ่ะ ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะนะครับแต่ถ้าสำหรับคนไหนที่เล่นเก่งอาจจะไม่ได้ยากนะครับผมอ่ะแต่ถ้าคนไหนที่เป็นสายเหมือนเราเนี่ยไม่ได้เล่นเก่งเท่าไหร่นะครับผมเล่นประมาณปานกลางอะไรแบบนี้นะครับหลักการที่เราใช้เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ เราควรที่จะทำนะครับผมเพื่อที่จะให้เรามาถึงตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้แบบ มาโชว์ว่าเก่งหรืออะไรนะนะครับแต่ว่าเอาเทคนิคมาแชร์กันเนาะนะครับอ่ามองเป็นกันเป็นว่าเป็นเป็นการให้ความรู้ละกันเนาะนะครับโอเค อ่ะอันนี้อ่ายูน่าเล่นไป ก็เยอะอยู่นะครับผมอ่า ส่วนใหญ่นะครับของเมื่อวานเนี่ยคือ จะชนะสองนัดนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนัดที่สามเนี่ยเพื่อที่จะขึ้น D หนึ่ง เนี่ย อันนั้นแพ้ <laughs> นะครับแล้วก็ร่วงลงมาร่วงลงมาแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปใหม่นะครับ คือมันจะเป็นประมาณว่าถ้าเราใกล้จะขึ้น พันแปด ร้อย นะแต้มมันจะไม่ได้ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับจะได้ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด อะไรแบบนี้นะครับอ่าคือมันจะไม่ได้แบบยี่สิบห้าเหมือนตอนที่เราเริ่มไต่แรกๆนะครับผม อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราต้องดูในทีมของเรานะนะครับโอเค อันนี้ยูน่าเลือกใช้เป็นแผนนี้นะนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับแผนเนี่ยอันนี้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับแต่ถามว่าถ้าต้องการความแน่นนะครับเมื่อเราไต่ดิวิชั่นที่มันตึงๆจริงๆนะครับผมพี่แนวแนะนำแผนนี้นะครับ แผนนี้เนี่ยมากับเกมนะครับผมมากับเกมก็มีนะนะครับอ่าซึ่งไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าอันนี้ของยูเนลเนี่ยจะเป็นแผนของโอมานนะครับถ้าโอมานยังไม่เปลี่ยนเราก็เลือกทีมของโอมานได้นะครับซึ่ง ทีมของโอมานเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับอ่าเป็นแผนที่ชุดแนวใช้ซึ่งกลางรับมันจะยืนต่ำมากๆติดกองหลังเลยนะครับ อ่าโอมานเนี่ยจะอยู่ที่เอเชียนะครับผมแล้วก็ National Team นะครับแล้วก็เป็นโอมานนะครับ อ่านี่นะนะครับถ้าใครอยากได้แผนนี้นะครับอ่าถ้าโอมานยังไม่เปลี่ยนนะในอาทิตย์นี้นะครับซึ่งแผนนี้มันมาในรอบอาทิตย์ก่อนหน้านะครับผมอ่าแต่ว่าชุดแนวเนี่ย อ่ ไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมไม่ได้ใช้ ไม่ได้ไม่ได้เลือกแล้วในอาทิตย์นี้นะครับคือมันแผนมันติดมาแต่อาทิตย์ก่อนที่เราเซฟไว้นั่นเองนะครับผม ก็มันจะได้แผนนี้มานะครับแต่ถ้าใครที่แบบ ไปเลือกแล้วมันไม่ใช่แผนนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะ เลือกเป็นแผนที่มากับเกมก็ได้นะครับผมซึ่งอยู่ที่ตัวโค้ดนะครับผมแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับจะเป็น อ่าสี่ สาม สองอ่าหนึ่ง สองนั่นเองนะครับตัวนี้นะนะครับอ่าซึ่งการยืนตำแหน่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่นี่จะยึดในส่วนของแผนโรมันไว้นะครับผมก็คือแผนนี้นั่นเองนะครับอ่าตัวที่มันมากับเกมเนี่ยมันจะห่างๆออกมาประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะหุบเข้าเข้าเข้ามาติดกันนะครับในส่วนของกลางสองตัวนะครับผมอ่า ตรงนี้มันก็จะเข้ามายืนชิดๆกันให้มันแน่นขึ้นนั่นเองเรียกได้ว่าแผนนี้เนี่ยแน่นแน่นอนนะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นไอ้กลางเรียงตรงเนี่ยไม่ค่อยแน่นนะเอาพูดตามความจริงเลยเท่าที่รู้สึกมานะครับผม ให้มันกลางรับเนี่ยมันลดลงมาต่ำกว่ากลางสองตัวด้านข้างนะครับผมอ่าก็จะดีในส่วนของการเล่นเกมรับยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่า เล่นเกมรับในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราเล่นรับทั้งเกมนะครับผมคือเราสวนเอานะครับสวน แม้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะบุกเยอะกว่าคู่แข่งก็มีนะครับผมอ่าถ้าคู่แข่งแบบไม่ได้แก่งเท่ากับทีมของเรานะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันที่การตั้งค่าแล้วกันนะครับมีตั้งค่าอะไรบ้างเนาะนะครับ โอเค มาที่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกนะครับผมในส่วนของกัปตันทีมนะครับกัปตันทีมเนี่ย ให้เพื่อนๆมองในส่วนของ skill ก่อนนะนะครับอ่าสมมุติว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยมีตัวไหนก็ให้มาดูที่ skill ของมันนะครับผมอ่าอย่างไมคอนเนี่ยมันจะมีในส่วนของ skill ที่เรียกว่า Fighting Spirit แล้วก็กัปตันทีมอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งไอ้ Fighting Spirit เนี่ยตัวนี้มันจะช่วยในส่วนของ อ่า อ่าเวลาเราถูกกดดันนะนะนะครับถ้ากัปตันเรามี skill นี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย เล่นดีนะครับไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงไม่เหวอไปอ่ะไปตามเกมอ่ะนะนะครับผมอ่าแล้วก็ skill กัปตันทีมมันจะทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยเหนื่อยน้อยลงด้วยนะครับผมอ่าก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็นพลังพลังแฝงนะนะครับเท่าที่ได้ยินมานะครับผมก็ให้เลือกเอาละกันนะครับว่าตัวไหนมีนะครับอ่า ซึ่งนักเตะตัวไหนที่มันไม่มีเราก็เพิ่ม skill เอานะครับผมให้มันได้ skill พวกนี้นะครับ ซึ่งชูเนลก็มีไมคอนเนี่ยมันมันมากับตัวมันเองอยู่แล้วนะครับผมอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครมีไมคอนก็เลือกไมคอนเป็นกัปตันนะครับผมแต่ว่าถ้าใคร อยากใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างเมสซี่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า เมสซี่ร่างนี้เนี่ยจะมีแค่อ่า มีอะไรเนี่ย อืม อ่าร่างนี้ไม่มีนะครับผมแต่ว่าจูเนียร์เนี่ยเพิ่มในส่วนของ Fighting Spirit ให้เขานะครับผมอ่าตรงนี้นะครับทางที่ดีแนะนำว่าให้มันมี skill กัปตันทีมแล้วก็อ่า Fighting Spirit สองค่าพลังนี้อยู่ร่วมกันแล้วก็ให้คนนั้นเป็นกัปตันทีมนะนะครับมันจะช่วยในส่วนของอ่าให้เพื่อนอ่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเหนื่อยช้าลงนะครับผมแล้วก็เล่นในรูปแบบของการกดดันเนี่ยดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่า โอเคอันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับผมที่แบบอาจจะมองว่าเออมันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับผมแต่ว่ามันก็มีส่วนนะนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกการเปิดบอลอะไรต่างๆนะครับนี่ไอ้พวกนี้ก็ตั้งเอาละกันในทีมของเรามีแบบไหนนะครับผมอ่านี้เปิดซ้ายเปิดขวานะครับเปิดมุมเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของการเรียกนักเตะขึ้นมาโหม่งนะครับอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยไม่เปิดก็ได้นะครับแต่ว่าคิดเนี่ยเปิดไว้อยู่นะครับแต่ว่า บางนัดก็เลือกใช้เป็นบาโตนี่นะครับที่ขึ้นไปโขกอันนี้อยู่ที่ว่าเราชอบให้กองหลังขึ้นไปโหม่งไหมนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะปิดแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ให้มันขึ้นไปโหม่งเท่าไหร่นะครับเปิดโหม่งก็ไม่เข้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยไม่ ไม่แนะนำนะครับถ้าใครเป็นสายเปิดเอาอะนะก็เลือกไปได้นะครับกองหลังที่เราไว้ใจนะครับโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเคและทีนี้มาดูที่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะครับตรงนี้เพื่อนๆลองสังเกตไหมว่าทีมของตัวเองเนี่ยเปิดไอ้เหล่านี้ไว้ไหมนะครับผมอ่ะอันดับแรกเนี่ยอันตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการเลือกนักเตะเปลี่ยนทีมอัตโนมัตินะครับอ่าไม่ใช่เปลี่ยนทีมเดี๋ยวเปลี่ยนในส่วนของการเปลี่ยนตัวลงทีมนั่นแหละนะครับเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับอ่าเพื่อนๆเลือกไหมนะครับ very last นะครับผมอ่าไฟเบอร์นะครับผมหรือว่าจะเป็น very นะครับ elite นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนตัวช้าเปลี่ยนตัวเร็วเปลี่ยนตัวปานกลางนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผมใช้ตัวที่แบบเราใช้ได้ทั้งเกมนะนะครับผมก็คือกลางก็เลือกเอาละกันครับค่อยเปลี่ยนตามรูปแบบสถานการณ์เกมบางทีเนี่ยมันเปลี่ยนให้เราเนี่ยคือเกมกำลังนำอยู่แต่ว่าเปลี่ยนตัวที่เราไม่ได้มั่นใจในส่วนของการเล่นลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้อ่าเกมรุกของเราหายไปนะครับอ่า ตรงนี้เอาเป็นว่า ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องเปิดปิด off ไปเลยเปลี่ยนตัวเอาเองนะครับผมก็คือ manual นั่นแหละนะครับในส่วนของตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยไอ offside trap เนี่ยนะครับบางคนอาจจะเปิดนะเมื่อเนื่องจากว่าไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่ากับดักนะครับผมกับดักเช็คเช็คล้ำหน้าของฝั่งคู่แข่งนะครับ แต่ตรงนี้ข้อเสียของการเปิดตรงนี้เนี่ยคือมันจะทำให้กองหลังของเราเนี่ยมันดันสูงนะนะครับเพื่อที่จะเช็คล้ำหน้าคู่แข่งฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับตรงนี้พี่แนวแนะนำว่าปิดไว้เถอะนะครับผมไม่ต้องไปเช็คล้ำหน้าอะไรมากมายหรอกนะครับเน้นให้หลังมันยืนต่ำๆไว้นะครับผมอ่าถ้ากลางมันยืนอ่าถ้าถ้าหลังมันยืน อ่าสูงอ่ะ เวลาโดนสวนเนี่ยคือทั้งแผงนะครับผมอ่า พยายามอย่าเปิดนะครับผมถ้าไม่จำเป็นนะนะครับอันนี้ อ่าช่วยหน่อยเนี่ยเล่นมาขึ้น D หนึ่ง เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเปิดเลยนะครับผมเพราะว่ามันทำให้กองหลังของเราดันสูงนั่นเองนะครับอ่ะ และในส่วนของ Attack นะครับผมตรงนี้ Attack แล้วก็ Defense อ่า Defense เขาเรียกว่าไง <laughs> ไอการตั้งรับเนี่ยนะครับอ่า เลเวลตรงนี้เนี่ย อันนี้ ก็ไม่จำเป็นนะครับผมเรากดเปิดในเกมได้อยู่แล้วเนาะนะครับไอตัวที่แบบเลื่อนสองขีด อ่าเล่นเกมรุกนะครับเลื่อนสองขีดเล่นเกมรับอะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็ ถ้าใครอยากเปิด auto ก็เปิดได้นะครับมันจะบุกให้เราตอน เราเริ่มเตะครึ่งแรกนะครับผมครึ่งหลังก็เหมือนกันนะครับแต่มันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะครับอ่าเท่าที่มองนะทุกคน อันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันถ้าเราโดนนำนะนะครับผมโดนนำก่อนสองลูกอะไรแบบนี้เราก็เปิดเลยนะครับผมโหมดนี้ก็เลือกเปิดด้านบนปุ่ม อ่าขวามือเนาะนะครับถ้าตามปกติในเกมนะครับผมมันก็จะขึ้นอยู่มุมขวาขวานั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเลือกเปิดนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่า ปิดให้หมดนะครับผมปิดให้หมด <laughs> ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของ game plan นะนะครับอืม ในส่วนของเสื้อหรือว่าอะไรเนี่ยนี้ก็ไม่ได้ปรับนะครับผมแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับผมที่ที่น่าจะบอกนะครับผมถ้า คนไหนที่เป็นแบบประเภทที่ ชอบดูนะชอบดูว่าคู่แข่งอยู่ดีไหนแล้วเจอกับตัวเองนะ นะครับเวลาตอนที่มันจับคู่อ่ะถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องดูก็ได้นะครับว่าเราเจอดีไหนนะครับผมอ่าเนื่องจากว่าการที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยเราเจอดีหนึ่งว่ะ เอาละทีนี้ เริ่มมีอาการแล้วเอ้ยกูจะสู้ได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเจอดีสองเออดีสองนี่ว่า น่าจะปราบได้อะไรแบบนี้แต่ว่าที่จริงแล้วมันมีจิตวิทยาด้วยนะทุกคนอันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้จะไม่มองนะผมว่า ตอนที่มันจับคู่เนี่ยจะไม่มองเลยว่ามันเจอกับใครนะครับเจอกับใครฟัดหมดนะครับผมไม่สนนะครับผมจะ ดี หนึ่ง ดี สอง ก็ไม่ไม่สนนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเราไปมองอ่ะนะมันจะทำให้ สภาพจิตใจนะอันนี้สำคัญนะครับเวลาเราเจอ ดี หนึ่ง เฮ้ยเจอ ดี หนึ่ง ว่ะเราเพิ่งอยู่ ดี สอง แล้วเราจะขึ้นได้ไหมเจอ ดี หนึ่ง มันเอา ดี หนึ่ง มาให้เราเล่นเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มองอ่ะ เราก็ไม่ได้มองว่ามันมันคือ ดี หนึ่ง ไงเราก็มองว่าเอ้ยมันก็แค่แค่ผู้เล่นคนหนึ่งอ่ะนะครับผมอ่าอย่างแมตช์นี้ชิแนลก็ ปราบไปให้ผมเห็นไหม สามศูนย์ นะครับ ดี หนึ่ง ก็ช่างครับตอนนี้ชิแนลอยู่ ดี สอง นะครับผมแต่ชิแนลไม่มองนะผมเพราะว่า อ่ามันจะช่วยในเรื่องของจิตใจนะครับว่าเอ้ย ดี หนึ่ง มันก็ไม่ได้เล่นเก่งไปกว่าเราหรอกอะไรแบบนี้เพียงแค่ว่าเราไม่ชนะในแมตช์ที่เราต้องการแค่นั้นเองนะครับเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับในส่วนของ ดี หนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับให้มองแบบนี้เป็นหลักนะครับผมอ่ามันจะเสริมในส่วนของการการเล่นนะครับผมแล้วก็เรื่องของกำลังใจในการเอาชนะคู่แข่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาแชร์กันนะทุกคนก็เป็นในส่วนของการแนะนำละกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกนะครับจะอยู่ดีไหนถ้ามันจะแพ้มันก็แพ้นะครับผมถ้ามันจะชนะมันก็ชนะนะครับผมมันไม่เกี่ยวกับดิวิชั่นหรอกนะครับผมมันอยู่ที่ว่าแมตช์นั้นเราแพ้ทางหรือว่าสู้ไม่ได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะการจัดตัวจัดทีมอันนี้ก็พี่แนวเคยบอกไปแล้วเนาะนะครับผมก็ให้เลือกนักเตะที่แบบ เราไว้ใจนะครับอย่างหน้าคู่ของพี่แนวก็จะเป็นในส่วนของเอโต้แล้วก็เมสซี่นะครับไว้ปั่นแล้วก็ไว้แทงนั่นเองนะครับโรชิกี้ก็เติมเกมขึ้นไปยิงนะครับส่วนเดอะบอยโมดิตอันนี้ก็ออกบอลแม่นๆจ่ายให้กองหน้านั่นเองนะครับอ่าในส่วนของมาเกเลเล่เนี่ยตัดเกมทั้งเกมนะครับผมอ่าทำลายคู่แข่งนะครับผมตัดเกมได้คือจ่ายขึ้นหน้าเลยนะครับแล้วก็แบ็กสองข้างนิชิแนลจะเน้นในส่วนของแบ็กเติมเกมนะครับแต่ว่า จะอัพในส่วนของการตั้งรับไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาเติมสุดแล้วก็ต้องลงมารับสุดด้วยนะครับแล้วก็อัพ speed ให้มันถึง เก้าสิบเก้า นะนะครับทั้งสองตัวสองข้างนะครับผมเพื่อที่จะประกบปีกนั่นเองนะครับปีกจากคู่แข่งที่แบบเล่นเร็วๆอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะประกบเอานะครับส่วนประตูก็ใช้เป็นปีเตอร์เช็คนะครับบางนัดก็ใช้เป็นกูตัวนะครับหรือว่าจะเป็นอีเกีย เอาจริงๆเนี่ยชิวเนี่ยไม่ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่สำหรับปีเตอร์เช็คนะครับผมแต่ว่าก็ แมตช์ไหนที่เหนียวก็โอ้โหองลงที่สุดนะก็คือได้อยู่นะครับแต่ชิวเนี่ยรออยู่คนหนึ่งก็คือ ชไมเคิลนั่นเองนะครับรอให้เข้ามาอยู่จะเปิดเอานะครับเนื่องจากว่าตัวนั้นเป็นตัวที่ number one จริงๆนะครับสำหรับผู้รักษาประตูสำหรับชิวแนลนะครับผมเป็นตัวที่เข้ามือมากๆนะครับโอเคก็มีประมาณนี้ละกันนะผมในส่วนของเทคนิคและก็วิธีกลยุทธ์ต่างๆที่ชิวแนลใช้ในส่วนของ game plan นะครับหน้าการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับในส่วนของการ เล่นดิวิชั่นนะครับเล่นยังไงให้มันไปถึงสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าในส่วนของใครอยากดูการตั้งค่าในตอนเล่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมว่าต้องตั้งค่าอะไรยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวจะมาปรับวิธีให้นะครับผมว่าต้องตั้งอันไหนยังไงข้างในเนาะนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นในส่วนของการเล่นแบบ advance นะผมไม่ได้เป็นแบบคลาสสิกนะนะครับผมก็ อาจจะแนะนำในส่วนของการเล่นปุ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นแบบไม่มีปุ่มแบบช่วงนี้ก็อาจจะได้ความรู้ในส่วนนี้ไปอีกเช่นกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเทคนิควิธีการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับในส่วนของการปรับ game plan เพื่อที่จะไปสู้เพื่อที่จะลุ้นขึ้น D หนึ่งนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับการมาของโชว์ไทม์พี่โดนะครับสำหรับตอนนี้ต้องไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม